บ่ค่อยดีปานใด
เข้าท่าเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ แรกๆว่าสิยัดเข้าหูดัง <laughs> มันอยู่ไกลกันโพด
โรงสีมัน สายพานมันย่าน
นี่แหละครับ บ่ต้องเห็นสแต็กแดกบ่ต้องเห็นหนุ่มเจมส์หรอกเด้อครับเด้อพี่น้อง เห็นแต่ผู้เจ้าของงาน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสแต็กแดก Channel ฉายาเราบอกกินแต่ขี่บอซี่แต่ปักไฟ
สวัสดีครับ สวัสดี FC สแต็กแดก Channel ทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้อยู่กับ
ลูกหลาน
ป๋าเทพนะครับสแต็กแดกนะครับผม โอ้เพิ่นงานวันเกิดนะครับจัดงานวันเกิดให้พ่อนะครับป๋าเทพสแต็กแดกนะครับผม มื้อนี้เพิ่นย่างนี่ครับพี่น้อง ย่างไก่นะครับโอ้ย ย่างไก่แซ่บๆนะครับพี่น้อง นี่ก็ย่างไก่นะครับย่างไก่สู่พี่น้องกินนะครับเอ้า นี่ครับ
เหลี่ยมหมด
นี่ครับกับแกล้มเฮานะครับพี่น้อง แจ๋วๆครับ อันในกะละมังนี่ก็สิต้มครับพี่น้องต้มนะครับ ต้มแซ่บๆนะครับผม กินนะครับงานวันเกิดเพิ่นมื้อนี้นะครับผมก็บ่มีหลายดอกครับพี่น้อง นะครับ บ่มีหยังหลายนะครับเดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ นี่ นะครับ ของที่สิ จัดงานวันเกิดนะครับให้พ่อนะครับเค้กปอนด์หนึ่งนะครับพี่น้อง มีเค้กปอนด์หนึ่งแล้วก็เทียนนะครับ Happy Birthday นะครับผม Happy Birthday นะครับมาปักนะครับพี่น้องเนาะ นะครับจัดงานวันเกิดให้พ่ออวยพรให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มื้อนี้ก็ มีโอกาสเฮ็ดคลิปให้นะครับลงอยู่ช่อง YouTube ช่องทางเจ้าของนะครับพี่น้อง นะครับ ผู้มีพระคุณนะครับผู้บังเกิดเกล้านะครับ ที่เฮ็ดให้เราได้เกิดมาเป็นคนเนาะ มื้อนี้มันก็ได้ฟีลเพิ่นถอนแหน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ย่าง เป็ดหรือไก่นี่ป๊า
ไก่
เอ้ารู้สึกจั่งใดเอ้า รู้สึกจั่งใดบอกพี่น้อง FC แหน่นี่เอ้า พี่น้อง พี่น้อง FC เฮาเนี่ยเอ้า
โอ้รู้สึกดีใจมาก
วันเกิดวันนี้วันเกิดมื้อนี้
มีแต่คนมาซอย
เออ
ซื้อนมซื้อหยังโอ้ยขอบคุณหลายๆขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่สองไป
ดีใจ เออนั่นแหละแจ๋ว <coughs> นะครับนี่แหละครับผู้มีพระคุณของเฮานะครับผู้บังเกิดเกล้านะครับ ได้อีกจักหน่อยนะครับพี่น้อง
ผู้เพิ่นฮักเฮาก็มีบ่อึด ผู้ชังก็บ่อึด
แม่น
ผู้ชังก็ช่างเขาเถาะ
อันนี้พ่อสแต็กแดกนะครับพี่น้อง
ผู้ชังก็ช่างเขา ผู้ฮักก็ช่างเพิ่น
ย่างไก่นะครับ กินกันเนาะพี่น้องเนาะ สู้กัน เอา เดี๋ยวกินให้พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งจักคำแหน่นี่ เอา กินให้พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่ง เอาพี่น้อง นี่เบิ่งเพิ่นจะกินไก่ให้เบิ่งนะครับ เพิ่นย่างเอง กินเอง หมักเองนะครับ
กินกันเด้
เอาคำใหญ่ๆ
อ
บวมๆ มึง เออ พี่น้อง
ค่อยๆ ลงสีบ่ค่อยดีปานใด
เข้าท่าเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ แรกๆ ว่าสิยัดเข้าฮูดัง <laughs> มันอยู่ไกลกันโพด
ลงสีมัน สายฟ้ามันย่าน
นี่แหละครับ บ่ต้องเห็นสะแตกแดก บ่ต้องเห็นหนุ่มเจมส์หรอกเด้อครับเด้อพี่น้อง เห็นแต่ผู้เจ้าของงานเพิ่นนี่แหละ มื้อนี้เพิ่นย่างไก่สู่กินมื้อนี้ เข้าท่าขนาด มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ไก่แซ่บๆ เหมือนกันครับ กับแกล้มนะครับ แซ่บครับพี่น้อง อื้อหือ
เอาออกได้เหรอ
มึงพี่น้องเผ็ด โอ้ย สีสันนะครับ
เอาออกได้เหรอ
สุกยังปะ
สุกแล้ว
ปีกว่าทันสุกอยู่นี่ เอาลงอีก เอาลงอีก ลงอีก
มื้อนี้มันไหม้บ่ยัง
เอาตัวนี้ออกก่อน
เอาน้ำมาขีบอีกอันนะ
อยู่หน้าเตานี่แหละพี่น้อง
เอาน้ำมาขีบ
หกนี่จักหน่อยเด้อครับ
น้ำมาขีบ มีเหล็กขีบอยู่ตัว
เอาละ เพิ่นสิได้ทำการคีบนะครับ
ตัวนี้มันต้องเอาไว้กลางตัว มื้อนี้ไหม้หมด
นี่นะครับพี่น้อง
ตอนนี้
ผู้เฒ่านะครับ อายุ 67 ปีนะครับ จัดงานวันเกิดตอนอายุ 67 ปีนะครับ พี่น้อง FC ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเด้อที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ช่องสะแตกแดก Channel ของเฮานะครับ ฉายาโลโก้เฮาก็คือเก่าแล้วครับพี่น้อง บ่กินแต่ขี้ บ่สีแต่ปลั๊กไฟ <laughs> อยู่ในช่องสะแตกแดก Channel คือเก่าครับพี่น้อง ยามแลงๆ เฮามื้อนี้ เฮาบ่ถ่าย เฮาบ่เน้นถ่ายคลิปซุมื้อครับพี่น้อง โดน
ตัวเดียวสีนะ กล้วยแข็งวะ
ไป แก้ว แก้วอีหลีครับพี่น้อง มึงเด้อผู้เฒ่านะครับ โอ้ อยู่โมแม่ๆ นะครับ อยู่ในหน้าเตานี่แหละครับพี่น้อง นะครับ ผู้เฒ่า
เอาตัวนี้มาอีกเบิ่ง
นะครับ โอ้ยเสือเสือ เสือเด้อพี่น้องพี่เรารักในหลวงว่าซั่นรอ10หรือรอเก้ารักรอ10หรือรอเก้า
เราหมดละหัวจะเป็นนายหลวง
เออเข้าท่าเข้าท่า
พระมหากษัตริย์
อย่าว่ามั่วเด้อได้คลิปเหลืองซวยเลย <laughs> คลิปเหลืองมานี่ซวยเลยเด้นี่
ตัวไหนเขาบอกดี
เอาง่ายๆตรงๆว่า อยากขอบคุณนั่นท่านประยุทธ์เพิ่นหยังบ่จักหน่อยบ่นี่
ขอบคุณหลายๆแหล้วที่เพิ่นให้เงินใช้
ให้เงินหยังแหน่เอาเว้าสู่พี่น้อง FC เราฟังมึง
โอ้ยเวลาจำเป็นก็เพิ่นก็ให้อยู่
ให้ในเรื่องหยังแหน่เอา เงินหยังแหน่เอาจักรายการเอา พี่น้อง FC เพิ่นจะได้รู้เอา
บ่รู้คือกันแหล้ว
จักรายการ
จักรายการบ่รู้ แต่เพิ่นให้
บ่ มีบัตรหยังแหน่ก็ติดตัวไว้แหม
บัตรสวัสดิการแหล้ว
บัตรสวัสดิการดูพี่น้องเอ้ย
บัตรคนจน
บัตรคนจน นะครับบัตรสวัสดิการหนึ่งบัตรคนจนหนึ่งนะครับ นี่ล่ะ
บัตรคนจนคืออันล่ะบัตรเดียวล่ะ
บัตรเดียวเนาะ โอ้เข้าท่าเข้าท่าเด้อ ขอบคุณท่านประยุทธ์ว่าที่สนับสนุน <laughs> ขอบคุณท่านประยุทธ์นะครับที่สนับสนุนป๋าเทพว่าซั่น ที่ <laughs> อยู่ซุมื้อนี้67ปี <laughs> อยู่ได้ทนญ้อนประยุทธ์เท่านั้นได้นี่ แต่บ่มีประยุทธ์นี่บู๊ยพ่ออีแม่เอ้ย
ถ้าจะโดน
ตายแต่โดน <laughs> ตายแต่โดนว่าซั่น นะครับคนศรีเกษเว้าจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เว้าเล่นเว้าหัวไปซั้นล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับบ่แก้เครียดแก้เซ็งไปนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC เด้อที่ให้กำลังใจติดตามนะครับสแต็กแดก Channel Official นะครับอยู่ในสองพ่อลูกคือเก่าครับพี่น้อง นะครับ พาพี่พาน้องนะครับพากินพาเที่ยวพาร่าเริงนะครับ พาเว้านัวหัวม่วนนะครับผม นะครับเราบ่มีหยังมากมายนะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่สบายดีสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ
คนเฮาก็หากินซ้ำตายนะ
พี่น้องอยู่ทั้งพุ่นทั้งพี้นะครับ โอ้ยเด็กแว้นก็หลายๆพี่น้องเอ้ยเด็กแว้นนะครับ มันก็สร้างบ่ความตายมาแล้วเนาะแก้ว อันนี้สิต้มนะครับพี่น้องนี่เป็นเมนูต้มเด้นี่เมนูต้มที่สับไว้นะครับเดี๋ยวต่อขั้นตอนต่อไป นะครับพี่น้อง ปึ๊บพี่ มึงที่ละเพิ่น เอา
มันต้องย่างแบบนี้แหม
คำมุมให้เพิ่นเบิ่งแหน่นี่เอา
มันร้อนมุมบ่ได้ดอก
มันฮ้อนบ่ พี่น้อง หูเป่า <laughs> มีคาถาพร้อมพี่น้องเอ้ยเป่า คาถาเป่า
มันกินทีละน้อยๆมันจะกินทีละน้อยๆนะ
เป่าแนวร้อนๆนะพี่น้อง นะครับโอ้แจ๋วอีหลีครับพี่น้องเอ้ย นะครับ พี่น้อง
เอา
ขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่มารับชมคลิปนะครับสแต็กอยู่ในช่องสแต็กแดก Channel Official นะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาอวยพรงานวันเกิดป๋าเทพเนาะ มื้อนี้ก็จัดให้เพิ่นเป็น
กินน้ำกันเด้อเอเด้อเอ
ธรรมดาเด้อ นะครับ จัดให้เพิ่นนะครับให้เพิ่นมีความสุขความ เจริญให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรง ลูกเต้าอวยพรให้ให้มันอยู่ดีมีแรงทุกท่านทุกคน นะครับ พี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้อง ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมผู้เป็นลูกนะครับสแต็กแดก Channel หนุ่มเจมส์หรือว่าหนุ่มเจมส์นะครับอยู่ในช่องของเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้จัดงานวันเกิดให้พ่อเด้อนะครับ พี่น้องสิอวยพรให้เพิ่นในบ้าน นะครับ เดี๋ยวแพนกล้องไปหาพ่อเด้อ นะครับ อ่ะนะครับ คุณพ่อนะครับมื้อนี้ลูกจัดงานวันเกิดให้เด้อ ลูกอวยพรให้พ่อ ให้สุขภาพแข็งแรงให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้อายุมั่นขวัญยืนให้พ่อ
โอ้คือมีท้องพร้อมบ่
อยู่กับลูกกับเต้าไปโดนๆนะครับ ก็อย่าเอาแต่ใจหลายอยู่ก็อยู่มีความสุขความเจริญนำกัน ลำบากก็ลำบากนำกันรวยก็รวยนำกัน นะ ลูกเว้าหยังก็นิดๆหน่อยๆลูกเฮ็ดหยังผิดพลาดไปก็ลูกขอขมาขออภัย ให้พ่อให้ อวยพรให้ลูกในทีละบัด
ขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อ
สาธุให้ลูก
ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สอง
สาธุที่หนึ่งบ่เอาดอกเอาที่สองนี่แหละเนาะแก้วเอา เข้าตาพี่น้องนะครับ Happy Birthday สู่นะครับ คุณพ่อนะครับ แต่กด Subscribe ให้เรานำด้วยครับในทางช่องทาง YouTube นะครับ อ่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปให้พ่อเป่าเค้กนะครับน้องเอาเป่า
บ่ทันร้องเพลงอยู่
เฮ้ย ฮ้องเพลงอยู่บ่นี่หรือเอาแบบบ้านๆเลยฮ้องเพลงอยู่บ่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยขั้นตอนต่อไปนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
ก็คือ ป๋าเพิ่นสิบ่กินเด้ นะครับสิไปให้คุณหลานแทนนะครับคุณหลานมาแล้วพี่น้อง นะครับอ่ะ
หลานเป่าต่อ
ให้หลานต่อนะครับพี่น้อง
หลานเป่าต่อ
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่ยังให้กำลังใจ นะครับ พี่น้อง เสร็จอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หนุ่มเจมส์สแต็กแดกนะครับหรือว่าคุณพ่อนะครับขอลา FC ส่วนไปก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับพ่อสวัสดี FC นี่
สวัสดีครับ